สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่านค่ะนะคะก็วันนี้นะคะครูเลดี้เก๋เนี่ยก็ขอมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะในการเรียนแบบออนไลน์ค่ะ ว่าเราจะทำไงได้บ้างคือแน่นอนค่ะ คืออันนี้เนี่ยเราต้องเป็นครู สี่จุดศูนย์ ค่ะ เป็นแบบเปี้ยงๆอลังการค่ะ ดังนั้นเนี่ยการสอนออนไลน์กับในห้องเรียนไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะหนึ่งเนี่ยเด็กจับต้องเราได้แบบอุ้ยครูเก๋คือเราจะมีเสียง เด็กๆสามารถแบบเออเห็นแบบ spin หัวยั่วๆถูกไหมคะ แต่นี่เนี่ยเป็นการสอนออนไลน์ เด็กๆเนี่ยก็เกิดการ distraction ได้คือแบบว่าหลุดได้แน่นอนค่ะ ชีเป็นอยู่แล้ว เรียนๆอยู่ เล่นเกมซ่อนตาดำหรือบางทีชีใช่ไหมคะ ชีไม่โชว์หน้าค่ะ ชีเหมือนชีอยู่ค่ะ เช็คชื่อ แต่ที่จริงชีอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ ดังนั้นเราจะทำไงให้มันเร้าใจแล้วก็มัดใจเด็กได้แน่นอนค่ะ สื่อการสอนหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญเลย การผลิตสื่อการสอนเนี่ยต้องแบบอาจจะตัดต่อรูปอย่างเช่นครูเก๋ทำค่ะ แบบตัดแปะตัดหัวตัดดารงดาราอะไรที่กำลังอินเทรนด์อยู่ณตอนนี้สองค่ะนะคะก็จะมีแบบกิจกรรมค่ะ อย่างเช่น เราอาจจะมีเกมค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยคุณครูขาเราอาจจะแบบเราสอนเป็น word เนี่ยเป็น vocabulary เป็นคำคำเด็กไม่จำต้องจำเป็นเพลงอ่า decrease decline minimize up down when down คือจำเป็นเพลงเด็กจะรู้สึกอุ๊ยคุณครูวันนี้แปลกใหม่ คุณครูอาจจะเอาแบบเทคนิคครูเลดี้เก๋ค่ะอ่ะเด็กๆตอบอะไรจ๊ะ คุณครูลองเตาะลิ้นสิคะคุณครูลองเตาะลิ้น เด็กรู้สึกโอ้ว้าวคุณครูเปลี่ยนไปคุณครูเป็นบ้าเห็นไหมคะแต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่เป็นการดึงดูดความสนใจเด็กค่ะและกิจกรรมการเรียนในห้องเนี่ยอย่างเช่นเราไม่ควร assign เด็กให้แบบเยอะๆค่ะเช่นสอนวันนี้เนี่ยเออเป็นแบบสาระการเรียนรู้เดียวแล้วก็โยนไปเลยหนึ่งเรื่องเช่นเรื่องคำนามอ่าบอกเลยคำนามมีอะไรบ้างแล้วก็ยกรูปตัวอย่างที่เป็นอะไรคะดาราที่กำลังอินเทรนด์อยู่ในตอนนี้อ่ะ actor actress เราอาจจะตั้งชื่อนักเรียนในห้องก็ได้นะคะอย่างเช่นอาทิตย์แรกเราอาจจะตั้งเป็น adjective ค่ะอันนี้เป็นการวิจัยเลยนะคะว่าการตั้งชื่อเขาเนี่ยเป็นชื่อต่างๆเขาจะจำได้และเด็กรอบข้างก็จะจำได้เหมือนกันเช่นสมตุ๋ยสมมติสมตุ๋ยคนนี้ชอบหลับเห็นแล้วหลับทั้งวันเลยชื่อน้อง Sleepy ที่เป็น adjective เอาง่วงนอนอ่ะน้อง Sleepy มาแล้วเล่นเกมซ่อนตาดำทั้งวันเลยคนนี้ยิ้มทั้งวันเลยเป็นคนอะไรคะ happy น้อง happy เขาจะรู้แล้ว I'm happy I'm อะไรคะ I'm sleepy I'm fun อะไรคะ funny ฉันมีความสุข เห็นไหมคะหนึ่งอาทิตย์เด็กทุกคนสมมุติมียี่สิบคนเด็กจะได้คำศัพท์ยี่สิบคำไม่ได้ตัวเขาเองด้วยนะคะเด็กทุกคนจะได้พออีกหนึ่งอาทิตย์อ่ะเราเปลี่ยนบ้างเป็นกริยาช่องเป็นสามช่องเช่นชื่อคนนี้ชอบเดินทั้งวันเลยชื่ออะไรคะ go went gone สวัสดีครับผมมาแล้ว go went gone คนนี้ชื่ออะไรมาโรงเรียนทุกวันเลยน้องชื่อคำเค็มคำครับคนนี้กินทั้งวันเลยเห็นอะไรก็กินโต๊ะก็เลียกินทั้งวันเลยชื่อน้อง eat ate eaten เห็นไหมคะเป็นการเรียกเด็กแบบภาษาอังกฤษแบบยั่วๆบดๆอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่ทำให้เด็กเนี่ยเอ่อหนึ่งให้เขาเปิดใจ และเขารักในวิชานั้นๆ แน่นอนค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของเมืองไทย ดังนั้นถ้าเขามีความชอบในตัวครูผู้สอนครูเก๋มั่นใจเลยว่าเด็กเนี่ยจะรักในวิชานั้น และเขาจะทำในสิ่งนั้นได้ดีค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะคุณครูทุกคนสู้ๆนะคะ การเรียนการสอนแบบออนไลน์แน่นอนค่ะ มันจะเหนื่อยกว่าการสอนในห้องเรียนแน่นอน เพราะเราต้องเล่นใหญ่อ่ะนักเรียนตอบอะไรจ๊ะไม่ได้นักเรียนตอบอะไรจ๊ะ คุณครูอาจจะสะบัดผมหรืออาจจะมีเอฟเฟกต์ประกอบค่ะอ่านี่จ้า วันนี้คุณครูอาจจะแปลงร่าง อุ๊ย วันนี้เนาะครูเรดี้จะเป็นอย่างนี้คือคุณครูมาเป็นธีมค่ะ สมมุติแบบสอนเกี่ยวกับ animal แล้วก็แบบมีสัตว์ต่างๆ What is it มีการเกริ่นนำขึ้นเข้าบทเรียนค่ะ What is it ตัวนี้ตัวอะไรคะ Oh yeah bear Oh no giraffe ก็ให้เด็กๆเนี่ยได้มีการส่วนร่วมมีการ two way communication มีผู้ตอบ มีผู้รับเด็กๆก็จะสนุกกับการเรียนค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ คุณครูทุกคนสู้ๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ